เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ร้อยตำรวจเอกอัมพรชัยมโนมาน ร้อยเวรสภ.อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ได้รับแจ้งจากนายโพแก้วประดับ กำนันตำบลท่ามะปราง ว่าในเขตท้องที่ของตน บริเวณถนนลูกรัง ทางเข้าหมู่บ้านโป่งก้อนเศร้า น้ำตกสาวิตรี อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ว่ามีเหตุฆ่ากันตายสามศพ ขอให้ไปสอบสวนด้วยต่อมาพันตำรวจเอกปรัชญาสุทธปรีดา ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี พันตำรวจโทเอี่ยมสุดาทิพย์สารวัตรสอบสวน และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรี ไปที่เกิดเหตุ เป็นถนนลูกรัง แยกจากถนนใหญ่ สายแก่งคอยบ้านนา ตรงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ถึงสิบห้า แยกเข้าไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ตรงบริเวณเขาแร่ มีชาวบ้านทราบเหตุ ต่างพากันแห่มามุงดูศพเป็นจำนวนมาก เมื่อเจ้าหน้าที่กันผู้ที่เกี่ยวข้องให้ออกไป ก็พบศพชายทั้งสามนอนตายเรียงกัน ศีรษะพาดอยู่กับไหล่ถนน ศพแรกเป็นชายมีอายุแล้ว สวมกางเกงยีนสีเทา ใส่เสื้อยืดคอกลมสีดำ ถูกรูดขึ้นมาที่หน้าอก แขนซ้ายพาดอยู่ที่หน้าอก ไม่สวมรองเท้า โดนยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองยาวที่ศีรษะด้านซ้าย ศพที่สองนอนเรียงกันลงไป เป็นชายสวมกางเกงยีน ใส่เสื้อคอกลมสีขาว ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเช่นเดียวกัน เข้าที่ศีรษะกะโหลกแตก ส่วนศพที่สามเป็นชายเช่นกัน สวมกางเกงยีน ใส่เสื้อยืดสีแดง มารวมอยู่ที่หน้าอกเช่นกัน ที่เอวรัดเข็มขัดหนังสีน้ำตาล ตามตัวมีรอยสักเต็มตัว ตรวจสอบในที่เกิดเหตุโดยละเอียด พบหมอนปืนลูกซองตกอยู่สองอัน ห่างขึ้นไปบริเวณเชิงเขาประมาณ ยี่สิบ เมตร พบแว่นตาหนึ่งอัน จากจุดที่พบศพ รถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิ รุ่นปาเจโร่สีดำ หมายเลขทะเบียน ขอไข่ เก้าหนึ่งสี่แปด ชลบุรี จอดหัวทิ่มลึกเข้าข้างทางไปประมาณ สิบ เมตร อยู่ในลักษณะประตูล็อกเอาไว้ ต่อมาเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยแพทย์ทำการชันสูตรพลิกศพ พบกระสอบข้าวสภาพเก่า ถูกศพแรกทับอยู่หนึ่งใบ จากการตรวจค้นในตัวของผู้ตายทั้งสาม พบหลักฐานอยู่ในกระเป๋าหลังกางเกงด้านซ้ายเหมือนกันทุกศพ ศพแรกชื่อนายประเชิญบุญปราโมทเป็นกำนันอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ศพที่สองชื่อนายขุนทองถวายพร อายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับยี่สิบเก้า หมู่ที่สอง ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ส่วนศพที่สามสักยันต์เต็มตัว มีบัตรประจำตัวเป็นข้าราชการทหาร ชื่อสิบโทสมเกียรติ หรือโน้ตน้อยเล็ก อายุ สามสิบห้า ปี สำหรับศพทั้งหมดเป็นที่น่าสังเกตว่าถูกคนร้ายรัดคอด้วยเชือกไนลอนจนเป็นรอยเขียวช้ำก่อนถูกยิงเหมือนกันทุกศพนอกจากนี้ยังมีเชือกไนลอนขนาดใหญ่มัดข้อเท้าของผู้ตายติดกันเอาไว้ด้วยเจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมหลักฐานไว้และมอบศพให้มูลนิธินำส่งโรงพยาบาลตำรวจเพื่อผ่าพิสูจน์อีกครั้งจากการสอบสวนต่อมาทราบว่ากำนันผู้ตายมีกิจการรับเหมาก่อสร้างทางอยู่ในเขตอำเภอแก่งคอยอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วิทยุแจ้งให้ญาติของผู้ตายได้ทราบหลังจากนั้นนางวีนาพร้อมด้วยนางสาวดารุณีและลูกชายอีกหนึ่งคนได้พากันมายังที่เกิดเหตุเมื่อทุกคนดูศพแล้วเหมือนกับจะรู้ล่วงหน้าว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วโดยทุกคนไม่มีท่าทีเศร้าโศกเสียใจแต่อย่างใดเมื่อผู้สื่อข่าวพากันเข้ามาถ่ายภาพก็ไม่ยอมให้ถ่ายและไม่ยอมเปิดเผยถึงสาเหตุของการฆ่ากันในครั้งนี้แต่อย่างใดตำรวจจึงให้กลับไปรอที่สภ.อำเภอแก่งคอยเพื่อสอบปากคำเวลาไล่เลี่ยกันพลตำรวจตรีเสรีภักดิ์พิบูลผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหลังจากได้รับรายงานเหตุการณ์แล้วได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุโดยสั่งการให้พันตำรวจโทเอี่ยมสุดาทิพย์สารวัตรใหญ่อำเภอแก่งคอยดำเนินการตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุอีกครั้งหลังจากนั้นจึงได้เดินทางมายังสภ.อำเภอแก่งคอยตรงเข้าห้องทำงานของสารวัตรสอบสวนปิดห้องล็อกแน่นหนาทำการสอบสวนนางวีนาบุญปราโมทพร้อมด้วยลูกสาวและลูกชายอย่างเคร่งเครียดโดยห้ามไม่ให้ผู้สื่อข่าวทุกฉบับเข้ารับฟังแต่อย่างใดภายหลังปิดประตูห้องสอบสวนนานนับชั่วโมงแล้วพลตำรวจตรีเสรีภักดิ์พิบูลได้ให้สัมภาษณ์ว่าจากการสอบสวนนางวีนาบุญปราโมทและลูกสาวลูกชายแล้วในขณะนี้ยังไม่สามารถระบุลงไปได้แน่ชัดว่ามาจากสาเหตุใดเพราะผู้ตายเป็นแต่เพียงไปไปมามาระหว่างศรีราชากับสระบุรีซึ่งขณะนี้ได้ตั้งประเด็นกว้างๆไว้ว่าคงเกี่ยวกับผลประโยชน์ชู้สาวหรือมาจากมือปืนประจำตัวหรือสิบโทสมเกียรติหรือโน้ตน้อยเล็กซึ่งเคยถูกจับในข้อหาร่วมกันกับพวกฆ่าเสียหวดที่เมืองชลบุรีแล้วต่อมาสู้คดีจนหลุดแล้วมาเป็นมือปืนให้กับกำนันประเชิญอาจถูกคู่อาฆาตตามเก็บแต่กำนันอยู่ในที่เกิดเหตุเลยโดนยิงตายตามไปด้วยก็เป็นได้จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันว่านายประเชิญบุญปราโมทนอกจากจะมีกิจการรับเหมาก่อสร้างแล้วยังมีกิจการบ่อลูกรังในท้องที่เมืองชลบุรีซึ่งกิจการบ่อลูกรังนี้เองอาจไปขัดผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพลในแถบนั้นเข้าจึงตามมาเช็คบิลซึ่งในระยะหลังกำนันก็รู้ตัวดีว่ามีผู้ปองร้ายหมายเอาชีวิตไปไหนมาไหนมักจะมีมือปืนติดตามตัวเป็นประจำโดยเฉพาะนายขุนทองคนขับรถและเป็นมือปืนให้ด้วยก่อนเกิดเหตุพบจุดจบทุกคนได้พกปืนประจำตัวกันทุกคนต่อมาสทสมเกียรติหรือโน้ตก็มาคุ้มครองเพิ่มด้วยอีกคนสำหรับทรัพย์สินในตัวผู้ตายทราบจากญาติๆว่ามีปืนขนาด สิบเอ็ด มม จำนวนสามกระบอกสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทเลสข้อมือหนักห้าบาทนาฬิกาข้อมือยี่ห้อมิโดโทรศัพท์มือถือพร้อมด้วยเงินสดอีกจำนวนหนึ่งถูกคนร้ายปลดเอาไปเกลี้ยงจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายประเชิญผู้ตายพร้อมด้วยมือปืนและคนขับรถได้เดินทางมาจากบ้านที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ตอนเช้าโดยจะมาหานางวีนาภรรยาและลูกสาวลูกชายที่แคมป์ก่อสร้างทางหลังโรงงานปูนซีเมนต์ไทยบ้านป่าแก่งคอยจะกลับอำเภอศรีราชาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยนางวีนาได้ติดต่อทางโทรศัพท์มือถือด้วยอีกครั้งหนึ่งจึงได้ทราบว่ากำนันสามีพร้อมด้วยลูกสมุนอยู่ในเขตจังหวัดนครนายกแล้วก็คงนึกว่าสามีกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วในชั้นต้นนี้คาดว่าคนร้ายมีด้วยกันไม่น้อยกว่าห้าคนและคงสะกดรอยตามกำนันกับลูกน้องอยู่ตลอดเวลาและเป็นไปได้ว่ากำนันพร้อมด้วยลูกน้องอาจไปจอดแวะรับประทานอาหารที่ใดที่หนึ่งจึงถูกกลุ่มคนร้ายจี้ตัวขึ้นรถคุมตัวมายังจุดที่เกิดเหตุและคงจะมีความโกรธแค้นกันอย่างรุนแรงเพราะนอกจากจะใช้เชือกไนล่อนรัดคอจนทุกคนตายแล้วยังไม่หนำใจเมื่อลากตัวลงจากรถมารวมกันแล้วจึงได้ใช้อาวุธปืนลูกซองจ่อยิงที่ศีรษะทีละคนเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนตายหมดแล้วจึงปลดทรัพย์สินของผู้ตายติดมือไปด้วยก่อนทิ้งรถของผู้ตายพากันหลบหนีดังกล่าวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคดีฆ่ากันตายถึงสามศพปรากฏว่าตำรวจสภ.อำเภอแก่งคอยยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามาจากเรื่องอะไรกันแน่นายตำรวจผู้หนึ่งกล่าวว่าให้ไปสอบถามตำรวจที่ศรีราชาก็แล้วกันว่ากำนันผู้ตายมีเรื่องพิพาทกับใครมาบ้างจะเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์หรืออาฆาตแค้นส่วนตัวหรือต้องการฆ่าสิบโทโนตให้ไปสอบถามตำรวจศรีราชาตำรวจท้องที่สภ.อำเภอแก่งคอยเป็นเพียงรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายไม่เกี่ยวกับการสอบสวนถึงสาเหตุการตายเพราะกำนันผู้ตายไปไปมามาระหว่างศรีราชากับแก่งคอยเป็นประจำแต่เชื่อว่าสาเหตุคงมาจากเรื่องที่ศรีราชาไม่เกี่ยวกับแก่งคอยซึ่งเท่าที่ดูแล้วตำรวจแก่งคอยจะปัดความรับผิดชอบในคดีความที่เกิดขึ้นตำรวจบางคนถึงกับพูดว่ามีเรื่องกับที่อื่นแล้วเอาขี้มาโยนให้ตำรวจแก่งคอยสอบสวนทำให้คดีอุกฉกรรจ์สูงขึ้นจึงเป็นการไม่ชอบธรรมมากนักเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจค้นในรถของกำนันคนดังพบแฟ้มหนังสือกรรมการปกครองไปรษณียบัตรทวงหนี้จากบริษัทเจริญชัยหนึ่งเก้าแปดสี่จำกัดทวงหนี้ค่ารถสิบล้อฟูโซ่ซึ่งขาดส่งค่างวดถึงสิบเอ็ดงวดเป็นเงิน สามแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทโดยทำหนังสือสัญญากับบริษัทรับเหมาก่อสร้างโดยนายประสานวนชัยเกียรติผู้มีอำนาจเต็มสำนักงานเลขที่ สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง ถนนวิภาวดีรังสิตเขตพญาไท กรุงเทพมหานครทำหนังสือสัญญาเป็นผู้ว่าจ้างกับห้างหุ้นส่วนจำกัดสุรศักดิ์โกลเด้นเซนโดยนางวีนาเทพิทักษ์ใบฝากเงินธนาคารศรีนครสาขาแก่งคอยชื่อผู้ฝากเงินนายทองดีบุญปราโมทจำนวนเงิน สองหมื่นสี่สิบ บาทหนังสือสัญญาจ้างเหมาสร้างทางบริษัท แอล ซี ซี ลิ้มเจริญจำกัดและเอกสารบันทึกไว้ว่าให้กำนันประเชิญไปพบคนชื่อวินัยที่ร้านอาหารบัวหลวงนอกจังหวัดลพบุรีสำหรับสิบโทสมเกียรติหรือโน้ตน้อยเล็กซึ่งถูกสังหารโหดคราวนี้นั้นประวัติเป็นมือปืนตัวฉกาจแห่งเมืองชลบุรีโดยเคยตกเป็นจำเลยร่วมกับพวกใช้อาวุธสงครามยิงถล่มเสียหวดเสียชีวิตซึ่งพลตำรวจโทชลอเกิดเทศเป็นผู้จับกุมตัวสิบโทโน้ตมาดำเนินคดีแต่สิบโทโน้ตกับพวกสู้คดีจนหลุดมาได้นอกจากนี้ยังพัวพันกับการสังหารนายปรีชาสถาวรหรือแดงสิงห์ป่าซุงมือปืนดังด้วยอาวุธสงครามและล่าสุดตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าสมาชิกเทศบาลบ้านบึงกับพวกถึงแก่ความตายสามศพอยู่ในระหว่างหลบหนีคดีทางด้านพันตำรวจโทพจน์แก่นเพชรรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีเปิดเผยว่ากำลังตรวจสอบอยู่ว่าครั้งสุดท้ายผู้ตายทั้งสามแวะกินข้าวที่ไหนอาจจะเป็นองครักษ์หรืออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกโดยคาดว่าคนร้ายสะกดรอยตามมาทุกระยะสภาพศพแสดงว่าทั้งสามถูกฆ่ารัดคอตายมาก่อนแล้วนำมายิงทิ้งในสถานที่พบศพในที่เปลี่ยวสำหรับสาเหตุการฆ่าน่าจะเกิดที่ชลบุรีมากกว่าสระบุรีก่อนที่สิบโทสมเกียรติหรือโน้ตน้อยเล็กมือฆ่าชื่อดังจะไปพบจุดจบพร้อมกับกำนันดังศรีราชาและคนขับรถนั้นสิบโทโน้ตแม้จะเป็นคนใจถึงสักปานใดแต่ก็ยังไม่วายระแวงภัยจะถึงตัวทุกฝีก้าวดังนั้นจึงเข้าไปแฝงตัวเป็นคนรับใช้ในตระกูลดังตระกูลหนึ่งในเมืองชลบุรีความตายอย่างเหี้ยมโหดทารุณสามศพมีกำนันประเชิญบุญปราโมทสิบโทสมเกียรติน้อยเล็กหรือสทโนตนักฆ่าหน้าโยกที่มีประวัติไม่แพ้แดงสิงห์ป่าซุงคนดังปลวกแดงที่ถูกกลุ่มมือปืนอาวุธสงครามชำระหนี้แค้นตายพร้อมพวกอีกสองศพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้นยุทธการโหดยังตามล้างตามล่ากันไม่สิ้นสุดจนกลายเป็นมรดกชีวิตกันไปแล้วนับเรื่อยมาจากเจ้าพ่อคนดังภาคตะวันออกในอดีตเสียจิวเรื่อยมาจนถึงเสียหวดและชัยขาวเป็นรายล่าสุดจะพบว่ากลุ่มมือสังหารที่ตำรวจได้ทราบนั้นมันก็ไม่พ้นเคยอยู่ร่วมสำนักเดียวกันมาก่อนดีกันก็ชนแก้วเหล้าด้วยกันโกรธหรือขัดใจกันขึ้นมาก็ฆ่ากันเองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวว่าประเด็นการสังหารนั้นเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนอยู่ ขณะนี้ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนมือดีของกองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเข้าไปร่วมทำคดีกับตำรวจท้องถิ่นที่แก่งคอยโดยติดตามคนร้ายในพื้นที่เมืองชลบุรีเพราะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมาจากที่นั่นและมีไม่น้อยกว่าห้าคนและจากการสืบประวัติกำนันประเชิญทราบว่ามีศัตรูมากมายและเคยถูกลอบยิงมาแล้วการตายครั้งนี้ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าคนร้ายประสงค์ชีวิตใครกันแน่เพราะทั้งสามมีศัตรูพอๆกันไม่เฉพาะกำนันประเชิญและสิบโทโนตเท่านั้นตัวนายขุนทองเองก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในตำบลสุรศักดิ์มีศัตรูเยอะแยะอย่างไรก็ตามในทางสืบสวนเจ้าหน้าที่ยังไม่ทิ้งประเด็นขัดแย้งในท้องที่อำเภอแก่งคอยเพราะกำนันประเชิญมีธุรกิจหลายอย่างที่แก่งคอยซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมอบหมายให้พลตำรวจตรีวิวัฒน์ปิยาภิมุขเข้าคุมคดีด้วยตนเองอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อำเภอแก่งคอยได้เรียกชาวบ้านที่อยู่ใกล้พื้นที่พบศพมาสอบปากคำว่าได้ยินเสียงปืนหรือไม่ถ้าได้ยินได้ยินตอนกี่โมงเท่าที่ได้รับรายงานปรากฏว่าไม่มีชาวบ้านให้ความร่วมมือเพราะเกรงกลัวอันตรายจะมาถึงตัวอย่างไรก็ตามในชั้นนี้สันนิษฐานว่าคนร้ายกับผู้ตายจะต้องรู้จักกันดีเพราะโน้ตน้อยเล็กคนนี้ไม่ใช่ย่อยอีกทั้งมาด้วยกันสามคนทุกคนมีปืนแถมระวังตัวทุกฝีก้าวอยู่แล้วไม่นั้นจริงๆไม่มีทางฆ่าพวกเขาได้แน่